วิ่งมาแสนกว่าโล อยาก service ใหญ่ครั้งเดียว และเพิ่มแรงม้าทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ArrtecuTuner พาไปชมครับ พบกับ channel ของ ArrtecuTuner นะครับก็ครั้งนี้นะครับรถลูกค้าเก่าเลยเขามอบหมายให้เอารถมา service ใหญ่นะครับ service ใหญ่ก็ในที่นี้หมายความว่าอะไรที่เช็คได้ทำความสะอาดได้หรือเพิ่มแรงม้าได้ก็ทำก็คือ FORTUNER ด้านหลังผมนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2GD 2.4 ลิตร ก็คือเดี๋ยวจะใส่กล่อง Ultraboost เข้าไปนะฮะพร้อมสายไฟตรงรุ่น ส่วนคันเร่งไฟฟ้าพี่เขาติดตั้งมาอยู่แล้ว มีกรองอากาศที่สำคัญสิ่งที่เจอคือท่อ ID เริ่มสกปรกและตันแล้วนะครับรวมถึงระบบ EGR ลูกค้าเขาเลยบอกว่าทีเดียวเลยล้าง EGR อะไรพวกนี้ไป แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือท่ออินเตอร์แทนท่อยางนะครับ ตรงนี้ผมก็จัดการให้นะครับใน step เบื้องต้นกับการขับใช้งานและการดูแลรักษา ส่วนในพวกของเหลวต่างๆก็อันนั้นพี่เขาให้ดูแลต่างหากนะครับ แยกส่วนกันไปเดี๋ยวลองดูก่อน กรองอากาศก็นี่มี Duratec Tornado นะครับถอดล้างได้นะครับ ใช้งานได้ยาวนะครับ มันคุ้มกว่ากรองอากาศเดิม ข้อดีของมันคือการ flow อากาศนี่แหละนะครับ ส่วนกล่อง Ultraboost เดี๋ยวผมหยิบให้ดู กล่อง Ultraboost เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มแรงม้าแรงบิดนะฮะจูน real time และสามารถใช้งานผ่านบนมือถือได้นะครับ แล้วก็สายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ถึงจะเป็นรถปีเก่า ถ้าพี่เขาอยากจะใส่สายไฟตรงรุ่นก็จัดให้นะฮะ แล้วก็อันนี้นี่ท่ออินเตอร์ผมเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดู ท่ออินเตอร์ BRD นะครับ แทนท่อยางนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ เกรดดีเลย ส่วนท่อดี เดี๋ยวทีมงานผมเขาจัดการล้างให้นะฮะ เพราะว่าจากการทดสอบแล้วคราบเขม่าแน่นแน่นอนแสนกว่าโลแล้วเขาขับอย่างเดียวเลย เช็คนานๆเช็คทีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าผลจะเป็นยังไงบ้างดีไหม อัตราเร่งเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ นำเจ้า FORTUNER 2.4 คันนี้นะมาขึ้น Dyno Test นะครับเพื่อปรับจูนนะครับ เราจะเห็นความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ที่หลายคนถามว่าขึ้นเพื่ออะไร คือเราจะได้รู้ก่อนว่าเริ่มต้นรถเขาเครื่องยนต์สมบูรณ์จริงหรือเปล่า เพราะอย่างบางครั้งเนี่ยผม เคยปรับจูน รถบางคันเนี่ยเครื่องยนต์คือวิ่งมาแสนกว่าโลแต่ ไม่เคยดูแลรักษาเลย แรงม้าน้อยมาก เราก็จะบอกลูกค้าแล้วว่าควรตรวจเช็คตรงไหนนะครับ แล้วก็เลยเนี่ยเป็นชุดโปรของผมก็คือติดกล่องพร้อมขึ้น Dyno Test มันคุ้มกว่า นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มไปเนี่ย มันจะออกมาแตกต่างขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ รถเดิมๆ 136.9 แรงม้า แรงบิด 260.2 ฟุตปอนด์ถ้าแปลงเป็นนิวตันคือ 353 นิวตันเมตร ส่วนแรงม้าที่ปรับจูนเสร็จนะครับ 176.5 แรงม้า แรงบิด 337.6 ฟุตปอนด์ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ เป็นนิวตันก็คือ 456 นิวตันเมตร ลูกค้าบอกว่าความแรงไม่พอนะฮะ อันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็เปลี่ยนเทอร์โบนะฮะ เป็นเทอร์โบล็อกคี่แปรผันนะครับ 04 นะฮะ แต่เป็นกันรุนของซิ่งหมดนะฮะ ในมิติเดิมๆนะฮะ แล้วก็ใส่ oil เกียร์เข้าไป นะฮะ เพื่อให้มันลดอุณหภูมิเกียร์นะครับ เทอร์โบเดิมอยู่นี่ไม่ได้ขาดไม่ได้เสียนะฮะ แต่ลูกค้าบอกว่าขอแรงกว่านี้อีก นะครับ boost ประมาณ 28 ปอนด์ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตอนจูนเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ ดู feeling นะครับ หลังจากจูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเทอร์โบแล้วนะครับ ลองดูครับ ดูแตะกลางคันเร่ง เนี่ยมาเลยนะฮะ boost ติดไว หลังจากที่ผมดูแลให้ลูกค้าหมดทุกอย่าง เอาง่ายๆ service ทุกอย่างให้กับ Fortuner นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ติดตั้งกล่อง ล้างท่อไอดีอุด EGR ล้างอินเตอร์ เอาง่ายๆท่ออินเตอร์อลูมิเนียมตรงรุ่น แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบแปรผัน TD04 นะครับ แต่เป็น TD04 ที่อัปเกรดเป็นใบ billet หมดแล้ว แล้วล็อกคี่แปรผัน เนื่องจากอะไรเจ้าของรถอ่ะเขาต้องการที่ว่า เวลาขับใช้งานวิ่งต่างจังหวัดเขาวิ่งต่างจังหวัดบ่อยแล้วเท้าหนักเขาต้องการจังหวะแตะเร่งแซงให้ boost มันติดไวๆทำงานเร็วๆนะได้ขับง่ายๆอ่ะเดี๋ยวโทรไปถามดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่เฉลิม
ครับพี่
พี่ รถเป็นไงบ้างพี่ Fortuner ตั้งแต่เปลี่ยนเทอร์โบติดกล่อง service ไป
ใช้ดีมากเลยครับผม
ดีมากเลยอะพี่
ใช่ครับ
อัตราเร่งเวลาเร่งแซงอะไรดีหมดเลยใช่ไหมครับ
ดีหมดครับได้ใจเลยครับ
<laughs> ได้ใจเลยเหรอ
ได้ใจเลยครับ
ได้โอเคก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรพี่ก็โทรหาผมได้เลย
ได้ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ ครับ เนี่ยสั้นๆได้ใจความเขาบอกว่าได้ใจเลย นะก็อัตราเร่งมันดีอะเอาง่ายๆนะครับเพราะว่า set boost แล้วก็คันนี้ boost อะผมเซตไว้ให้นะฮะไม่เกิน30ปอนด์อยู่ประมาณ 27-28 ปอนด์เพื่อให้แช่ยาวได้ นะครับก็ตาม step จูนไม่เคนในใช้งานสำหรับใครที่สนใจ การติดตั้งกล่องหรือเพิ่มสมรรถนะทั้งหลายเนี่ยติดต่อผมในทุกแพลตฟอร์มหรือ Line ที่มันขึ้นให้นะครับ QR code ที่ขึ้นให้หรือติดต่อแพลตฟอร์มอื่นแค่พิมพ์คำว่า @ECU Shop Tuner ติดต่อมาได้เลยนะครับฝากกันด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ